อ่ะ
ที่บ้านยายดีมีกระรอกเพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันมัน
รู้จักกระรอกด้วยเหรอ
มันมัน
รู้จักกระรอกด้วยเหรอ
มันจะ มันจะกินห่อไม้
กินอะไรนะ
กินห่อไม้มัน
หอมไม้คืออะไร ผลไม้
ใช่
อ๋อเหรอ มันกินผลไม้ มันเป็นกระรอกเหรอ
มันจะมีมันมันจะกินมะม่วงหนูไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็น
ใช่
มันกินมะม่วง
ใช่
เออ ใช่เขาว่ามันกินมะม่วง แล้วมันอยู่ตรงไหนอะแม่ก็ไม่เห็นอะ
แม่ไม่ หนูก็ไม่รู้อ่ะที่บ้านแม่ก็ไม่มีกระรอกอ่ะ
อืม ไม่มีจะมีได้ไงล่ะ มีตรงไหนอะกระรอกมันอยู่ตรงไหนอะหนู
ก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวมันเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง
ก็มันตัวใหญ่แก้มันตายใหญ่ขึ้น
อะมันตัวใหญ่เหรอ กระรอกมันเป็นยังไง
ไม่ใช่
มันตัวใหญ่ยังไงมันมันตัวยังไง
ตัวตัวเล็กมันจะแต่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่
แล้วเล็กยังไงอะ
หางมันตาใหญ่หางมันตาใหญ่นิดนึง
อ๋อ นั่นคือกระรอก
ใช่
เหรออ่ะหนูเคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็น
อ่าแล้วหนูพูดได้ไง <laughs> ว่าหนู <laughs> ว่าว่าบ้านที่บ้านยายติมีกระรอก รู้ได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว แล้วรู้ได้ไงว่ากินมะม่วง มั่วนี่นา
ฮะ
มั่วนี่นา
ไม่ได้มั่ว
ไม่ได้มั่ว แล้วรู้จักกระรอกได้ไงกระรอกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้อีก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลย หน้าม้าเด๋อมาก อย่าตัดผมหน้าม้าหนู <laughs> ทำยังไง อย่าตัดผมหน้าม้าหนู <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
จ้า
หนูดูอะไรอยู่อะ ดูอะไรอยู่
ตัวติดต่อ
TikTok โอเค โอ้ให้ดูด้วย
นี่
อ๋อ ดู TikTok เรื่องเรื่องเรื่องสัตว์เลี้ยงหมด
อันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ที่เป็นอันนี้เป็นสไปไอ้ไดโนเสาร์มันใครเยอะ ต้องซื้อมันตาได้น่ารักน่ารัก
อ๋อเหรอจ๊ะ
มันตัวเล็กขึ้นเนี่ย
อืม โอเค นอนแล้ว
ตัวดิ
รู้แล้วรู้แล้ว อ่ะดู
เนี่ยมันน่ารักมาก
เออนอนแล้วนะ